แล้วการที่เราเห็นคนบางคน ประพฤติปฏิบัติเลวทำไมมันไปได้ดี บางคนทำดีมันไปได้เลว ปริพาชกบางคน เขาเห็นคนทำปาณาติบาต นะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา แต่ไปเกิดในสวรรค์เขาเลยมาบัญญัติว่าการทำกรรมเลวไม่มีผล แล้วเข้าไปเห็น คนทำดีลัก ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรา แต่ไปเกิดในนรกเขาก็เลยมาบัญญัติว่าทำกรรมดีไม่มีผล ถามพระพุทธเจ้า ว่าเขาเห็นอย่างเงี้ยจริงไหม พระเจ้าไม่ตอบ นะ ปริพาชกคนเนี้ยมีญาณอย่างรู้จริง นะ พระเจ้าไม่ตอบก็เดินหลีกไปพระอานนท์ถามว่า พอรับฟังได้ไหมพระเจ้าบอกพอรับฟังได้ เหตุผลเพราะอะไรพระอานนท์ถามนะ พระเจ้าบอกอานนท์